ก็แอบถามเฮียเหมือนกันครับว่าแบบทำยังไงดีแต่ว่าช่วงหลังมาก็ไม่ค่อยได้ถามครับส่วนใหญ่จะเป็นเฮียแบบพิมพ์มาให้กำลังใจครับเพราะเมื่อกี้ก่อนที่จะลงมาด้านล่างเฮียก็พิมพ์มาให้กำลังใจเหมือนกันครับ
ประมาณไหนเพียพิมพ์มาประมาณไหน
ก็แบบเป็นกำลังใจให้นะหนูสู้ๆแล้วผมก็ส่งคลิปที่ผมแบบสะบัดสะบัดไปคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วในทวิตเมื่อกี้ครับจริงๆแกจะแอบส่งไปให้เฮียเฉยๆแต่ว่าเฮียก็เอาไปลงครับพี่ยมครับผมเคยไปมูลนิธิ
เอาไปลง
ใช่ครับน่าจะของมูลนิธิกระจกเงาครับใช่ตอนนั้นก็ไปช่วยเหลือมูลนิธิครับไปกับเพื่อนๆครับไปทำสิ่งต่างๆด้วยกันกับเพื่อนๆครับแล้วก็เหมือนเราได้ช่วยเหลือมูลนิธิไปด้วยได้ทำบุญด้วยครับใช่รู้สึกว่าทำแล้วใจฟูขึ้นมาเลยครับโอ้อย่างแรกได้ประสบการณ์ครับได้ประสบการณ์ด้วยในการไปทำกิจกรรมกับทางมูลนิธิครับก็ครั้งนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยครับใช่แล้วก็ได้รู้ว่าภายในมูลนิธิเขาก็มีการทำอะไรบ้างช่วยเหลือตรงส่วนไหนบ้างอย่างเงี้ยครับ